สวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการติด ฟิล์มกระจกนะครับของ iPad นะครับ นะครับเราซื้อฟิล์มกระจกมาจากอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็ ติดเองซะเลยนะครับเพื่อความประหยัดนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับเริ่มแรกเขาจะมี แอลกอฮอล์มาเช็ดนะครับเราเช็ดทำความสะอาดก่อนเพราะว่า อันนี้เราใช้มาแบบ รอยมือเต็มเลยนะครับ อ่า แรกเราใช้อันที่หนึ่งก่อนนะอันที่หนึ่งมันเป็นอะไรไม่รู้มันน่าจะเป็นแบบเปียกเออ เนี่ยฉีกมาเลย เช็ด อ่ะ เป็นแอลกอฮอล์เช็ดนะครับเช็ดไปเรื่อยๆ เช็ดทำความสะอาดนะ ค่อยๆทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่ละเอียดไม่สะอาด นี่นะครับเช็ดไปเรื่อยๆ ข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับถ้าติดฟิล์มนะครับขอแบบเราติดในห้องนะครับจะดีกว่าเพราะว่าฝุ่นมันจะได้ไม่ลงนะครับ ถ้าติดข้างนอกนี้ บางที ฝุ่นมันปลิวมา มันจะมา ทำให้ไอ้ฟิล์มกระจกเรามัน ติดไม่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 แนบสนิทนะครับ เช็ดแล้วก็ อ่าเราเช็ดแบบ เปียกเสร็จแล้วแล้วก็เอาแบบแห้งเช็ดนะครับนี่อันอันที่สอง ค่อยๆเช็ดนะฮะ เล็งๆดู ถ้ามันยังไม่สะอาดก็ เช็ดซ้ำอีกรอบก็ได้นะ เพราะว่าไอ้ แอลกอฮอล์ที่เขาให้มามันรู้สึกมันจะแห้งมากเลยเอออันนี้เช็ด นี่นะครับเช็ด ผมได้มาหลายวันละซื้อมาหลายวันละ เล่นจน หน้าจอมันไปแล้วไม่ได้มีฟิล์มติดนะครับเพราะว่าซื้อแถวนี้มันก็จะแพงผมก็เลยสั่งออนไลน์มานะ ราคา ผมจำไม่ได้แล้วแต่มันไม่ถึงร้อยอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ใส่ราคาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็เอา แบบแห้งเช็ดอีกทีนึง อ่า เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีสติกเกอร์ดึงฝุ่นมาให้นะ นี่ครับ อันใหญ่นะ ถ้ามันมีฝุ่นติดอยู่เราก็ใช้สติกเกอร์ดึงออก โอเค เรียบร้อย แล้วก็เอา ฟิล์มมาเลยครับ ฟิล์มมันจะสังเกตดูดีครับ มันจะมีสองด้านนะ ด้านที่เป็นสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ด้านล่างนะครับ คว่ำลงนะครับ คว่ำลงแล้วก็ลอกนะครับ ลอก ลอกออกให้หมดอย่างนี้เลย จับไว้นะครับ แล้วก็เอา ฟิล์มมาทาบได้เลย ไม่ต้องรีบครับ เล็งให้ดีนะ ถ้ามันไม่ตรงก็ขยับมาใหม่ เอาให้มันตรง ค่อยๆยกนะครับ เดี๋ยวฟิล์มมันแตก ใจเย็นนะครับ อ่า น่าจะได้ละ ค่อยๆรีดไปครับ อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอาผ้า ที่เขาให้มาเช็ดนะครับ แล้วค่อยไล่อากาศออก นี่นะครับ ร้อย ก็ไม่ถึงกับง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับยากนะครับ เพียงก็เราก็ใจเย็นๆหน่อยเนาะ เวลาทำ อย่างนี้ครับ ง่ายๆ ทำเองก็ได้ครับ เราก็จะได้ประหยัดด้วยนะครับ ไล่อากาศได้หมดนะครับ ถ้ายังเหลือฟองอากาศข้างในเล็กๆน้อยๆ ถ้ามันไม่มีฝุ่นนะ เราไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะแนบสนิทเองนะครับ ยังเหลือลูกเล็กๆอย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อยครับ นี่ แว็บ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆใหม่ๆเดี๋ยวเราเอามาอัปเดตให้กันอีกรอบเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ